สถานที่ต่อไปนี้คือจุดสิ้นสุดของแผ่นดินโลก ขอบอกก่อนนะครับว่าในวิดีโอนี้เนี่ยจะเล่าให้กับทุกคนฟังว่า ในยุคโรมันโบราณเนี่ยชาวโรมันเขามีความเชื่อว่ามีสถานที่ที่เป็นจุดสิ้นสุด หรือว่าเป็นขอบเขตของโลก ซึ่งมันสอดคล้องกับความเชื่อเรื่องโลกแบน พวกเขาเข้าใจว่าบริเวณแหลมฟินิสแทร์ในแคว้นกาลิเซียของสเปน คือจุดสิ้นสุดของแผ่นดินหรือขอบเขตของโลก เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยพวกเขาเห็นพระอาทิตย์ตกที่มหาสมุทรและความเชื่อเรื่องจุดสิ้นสุดของโลกนี้ก็มีต่อเนื่องยาวนานมาจนกระทั่งถึงในช่วงของยุคกลาง หรือ Middle Age ในช่วงศตวรรษที่ ห้าถึงสิบห้า เพราะว่าในยุคนั้นเนี่ยความเข้าใจเรื่องภูมิศาสตร์นั้นยังคงมีความจำกัด สังเกตได้จากแผนที่ยุคโบราณ ซึ่งมักจะมีขอบเขตหรือว่าบริเวณที่เป็นจุดสิ้นสุด หรือปลายสุดของโลกเนี่ยปรากฏอยู่ในแผนที่ อย่างเช่นแผนที่ของโทเลมิก ส่วนที่เรียกว่าสุดขอบของแผ่นดินนั้นจะอยู่ที่ยุโรปแอฟริกา แล้วก็เอเชีย ซึ่งแท้ที่จริงแล้วเนี่ยแผนที่นี้มันแสดงเพียงแค่ส่วนของแผ่นดินที่พวกเขารู้จักแล้วก็เคยไปสำรวจเท่านั้น ต่อมาครับเมื่อเข้ามาสู่ในช่วงของยุคที่มีการสำรวจทางทะเล ในศตวรรษที่ สิบห้า แล้วก็ สิบเจ็ด แนวคิดเรื่องจุดสิ้นสุดของโลกนั้นก็ค่อยๆ หายไป เมื่อมีนักสำรวจอย่างคริสโตเฟอร์โคลัมบัสค้นพบดินแดนใหม่ที่ไกลกว่านั้น แล้วก็พิสูจน์ได้ว่าโลกของเราเนี่ยมันกลมครับ